สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกท่านอยู่กับ Just a Nugget กับเกม Fantasy Life i The Girl Who Steals Time อีกเช่นเคยนะครับ สารภาพเลยว่าช่วงนี้โดนขโมยเวลาหนักมากครับ แต่ไม่ได้เป็นเพราะเกมนี้นะ โดนขโมยจากน้องหางม้าสุดสวยนางหนึ่ง แล้วก็ดูทรงแล้วน่าจะโดนไปอีกยาวๆพอสมควรเลยนะฮะ วันนี้ก็เลยรีบฮึบมาแชร์ข้อมูลสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก่อน เป็นเรื่องที่มีคนขอเข้ามาเยอะพอสมควรเลยครับ กับข้อมูลของดันเจี้ยนต้นไม้ หรือว่า Treasure Grove ที่ตั้งอยู่ในบ้านของเรานั่นเอง แต่ขอดอกจันตัวใหญ่ๆไว้ก่อนนะครับว่าในคลิปนี้ผมจะไม่ได้พูดเกี่ยวกับการเล่นแบบ Co-op หรือว่า Multiplayer นะครับ อาจจะมีแทรกมาบ้างนิดหน่อย แต่จะไม่ได้ลงรายละเอียดนะ เนื่องจากว่าผมยังไม่ได้ลองเล่นกับคนอื่นเลยครับ ที่ผ่านมาเล่นคนเดียวแบบ introvert มาตลอดเลย ถ้าให้ข้อมูลฝั่งนั้นก็เกรงว่าจะมีอะไรผิดพลาดไป ดังนั้นเลยขอไม่ไปลงรายละเอียดลึกๆฝั่ง Co-op นะครับ อาจจะเสริมให้นิดหน่อยเท่าที่ผมรู้นะ ตกลงกันตามนี้ก่อนนะ โอเค ถ้าเข้าใจตรงกันแล้ว เรามาเริ่มทำความรู้จักกับดันเจียนต้นไม้กันครับ ดันเจียนต้นไม้หรือว่า Treasure Grove นะครับ เป็นคอนเทนต์หนึ่งที่จะปลดมาให้เราเล่นตอนจบ chapter 4 นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็คือพอเราเล่นตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆอ่ะ จะมีจุดที่เราได้รับ sapling หรือว่าต้นกล้ามา เกมเนี่ยก็จะสอนให้เราปลูกดันต้นไม้ในบ้านเราครับ โดยใช้เจ้า sapling นี่แหละ ซึ่งตัว sapling เองก็สามารถฟาร์มได้จาก mimic ใน map ม่วงเนาะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูคลิป map ม่วงก็แวะไปรับชมกันได้นะครับ มีคุยเรื่องนี้ไปด้วยนะโอเค กลับมาที่ดันต้นไม้ ถามว่าจำเป็นต้องรีบเล่นตั้งแต่คอนเทนต์มันเปิดให้เล่นเลยไหม ผมตอบได้เลยครับว่าไม่จำเป็น คอนเทนต์เนี้ยจริงๆเป็นคอนเทนต์หลักเลยครับสำหรับคนที่จบเนื้อเรื่องทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว เพราะอะไร เดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังนะ ก่อนอื่นขอพามารู้จักกับลักษณะของดันเจี้ยนต้นไม้ก่อนนะครับ มันจะมีทั้งหมด 10 ชั้นด้วยกัน โดยในแต่ละชั้นอาจจะมีหลายห้องก็ได้ แล้วตรงเนี้ยก็จะเป็นลูกเล่นของเกมที่ใส่เรื่องการนับปีแบบถอยหลังไปเรื่อยๆ ให้เข้ากับบริบทของเกมที่มีการย้อนไปในยุคสมัยอดีตเนาะ ในครั้งแรกที่เราปลูกนะครับ มันจะเริ่มจากปีที่0หรือว่าปัจจุบันนั่นเอง แล้วย้อนกลับไปถึง 100 ปีก่อนหน้า ก็คือทุกๆ 1 ชั้นจะย้อนกลับไปในอดีตทีละ 10 ปี ซึ่งตรงนี้มีผลกับเลเวลของ monster แล้วก็วัตถุดิบต่างๆ ที่เราจะต้องไปสู้ด้วยนะ ยิ่งเราย้อนอดีตไปไกล monster และวัตถุดิบก็จะยิ่งมีเลเวลที่สูงขึ้นครับ ถ้าเป็นช่วงปีที่ 0 ถึง 100 ปีก่อนหน้า monster จะเริ่มที่เลเวลสักประมาณ 20-25 ประมาณนี้ครับ แล้วก็จะไปสิ้นสุดที่ชั้นสุดท้ายคือ 900 ถึง 1,000 ปีก่อนหน้า ที่ monster และวัตถุดิบจะไปตันที่เลเวล 100 นั่นเอง อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่า ดันต้นไม้ที่เราปลูกจะมีทั้งหมด 10 ชั้นเสมอเนาะ แต่จะสุ่มจำนวนและรูปแบบของห้องทุกครั้งนะครับ ซึ่งในการสำรวจดันเจี้ยนต้นไม้แต่ละครั้ง เราสามารถสำรวจได้ทุกห้องเลย พอเราสำรวจทุกห้องจนหนำใจ ก็ให้ไปเคลียร์ last boss ในห้องสุดท้ายของชั้นที่ 10 ซึ่งพอเคลียร์ได้ปุ๊บ จะมีของรางวัลอยู่ 2 อย่างด้วยกัน คือ 1. เกมจะปลดล็อกให้เราสามารถปลูกดันต้นไม้ 100 ปีถัดไปได้ เช่น พอเราจบชั้นที่0ถึง100 ปีก่อนหน้าใช่ไหมครับ เกมก็จะปลดการปลูกชั้นที่ 100ถึง200 ก่อนหน้ามาให้เรา แปลว่าในครั้งต่อไป เราก็จะสามารถลงดันต้นไม้เนี่ยได้ลึกขึ้น หรือเราจะเลือกปลูกที่ชั้นเดิมก็ได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่พร้อมที่จะไปเจอคู่ต่อสู้ที่มันเก่งกว่าเดิมเนาะ 2. คือ Goddess Foot ครับ หน้าตาประมาณนี้ อันนี้เนี่ย ถ้าเป็นชั้นที่เริ่มต้นด้วยปี 0 100 200 และ 300 ปี ตอนเคลียร์ดันเรียบร้อยจะได้มา 1 ชิ้น แต่ว่าถ้าไปเริ่มต้นปีที่ 400 500 600 และ 700 จบดันปุ๊บจะได้ 2 ชิ้น และสุดท้ายถ้าไปเริ่มต้นปีที่ 800 แล้วก็เริ่มต้นปีที่ 900 จะได้ทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกัน โดยเจ้า Goddess Foot จะเอาไว้ใช้ซื้อของในร้านพี่มาโคครับ ดูทางด้านบนของร้านพี่มาโคเนาะ แล้วเลือกเป็นรูป Goddess Foot เหลืองๆอันนี้ฮะ ก็จะมีของขายให้เราเต็มเลย หลักๆที่น่าสนใจจะเป็นสูตรการผลิต แล้วก็อันนี้ครับ หน้าสุดท้ายมันจะมีทรงผมแล้วก็ลูกตาแบบใหม่ๆ เอาไว้ให้แต่งตัวละครของเราด้วย แล้วก็ถ้าเกิดว่าสมมุติไอ้แต้มหรือว่าไอ้เจ้า Goddess Foot เราเหลือเนี่ย ก็จะมีกล่องกาชาขายให้เราด้วยครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ซื้อนะ แต่รู้ข้อมูลมาว่ากล่องกาชาอันนี้มันจะสุ่มสีของ buddy เพิ่มขึ้นครับ ซึ่ง buddy แต่ละคนก็จะมี 3 สีด้วยกันประมาณนี้ อีกอย่างที่อยากเพิ่มเติมให้นิดนึงครับ ก็คือ รู้มาว่าถ้าเราเล่นเป็น multiplayer หรือว่า co-op เนี่ย แบบเคลียร์ดันต้นไม้ได้เนาะ เราจะได้ตัว Goddess Foot เพิ่มพิเศษมาอีกด้วยนะ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ คุ้นๆว่าได้เพิ่มมารอบละ 3 ชิ้นเลย แต่อันนี้ย้ำนะครับว่าข้อมูลผมไม่ชัวร์เนาะ ถ้าใครแม่นๆข้อมูลอันนี้แชร์กันในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวคราวนี้จะพาทัวร์ครับว่าในดันเจี้ยนต้นไม้มันมีห้องอะไรให้เราได้ไปพบเจอบ้าง มาเริ่มกันที่ห้องทั่วไปก่อนนะ ห้องทั่วไปจะมีห้อง monster ห้องตัดไม้ ห้องทุบแร่ ห้องตกปลา แล้วก็ห้องเก็บผักครับ ที่บอกว่าเป็นห้องธรรมดาห้องทั่วไปเนี่ย เพราะว่าห้องเหล่านี้มันจะมีลักษณะการเล่นนะที่เหมือนกัน ก็คือทุกห้องจะมีวัตถุดิบที่ตรงกันกับไอคอนประจำห้องอยู่ แล้วก็จะมีเป้าหมายในลักษณะเดียวกันเลย เช่น ถ้าเป็นห้องเก็บผัก ก็อาจจะให้เราเก็บผักทั้งหมดในห้อง หรือไม่ก็ให้เราไปหาของบางอย่างที่มันจะ drop ได้จากการที่เราไปเก็บผัก อาจจะไม่ต้องเก็บทั้งหมดถ้าดวงดี ก็คือประมาณนี้ มีแค่นี้เลย ถ้าเปลี่ยนรูปแบบห้องเป็นอย่างอื่น ก็คือเหมือนว่าแค่เปลี่ยนกิจกรรมครับ ไม่ได้มีอะไรต่างกันเท่าไหร่ แต่ในหนึ่งรอบที่เราลงดันเจี้ยนต้นไม้นะครับ มันจะมีห้องแบบไหนเยอะห้องแบบไหนน้อยเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วมันจะไปอิงกันกับห้องของบอสครับ เช่น ถ้ารอบนี้เราลงไปแล้วบอสมันเป็นผัก ห้องระหว่างทางที่เป็นห้องทั่วไปมันก็จะมีห้องที่เป็นผักให้เก็บเยอะหน่อย แต่ว่าก็จะมีห้องแบบอื่นๆ แซมๆมาบ้างเนาะ โดยปกติแล้วนะครับ วัตถุดิบส่วนใหญ่ที่เราเจอในห้องทั่วไปเนี่ย จะเป็นวัตถุดิบที่เราสามารถพบเจอได้ในระหว่างการเดินทางตลอดทั้งเกมอยู่แล้ว แต่ว่าความพิเศษของดันต้นไม้ก็คือ มันจะมี monster หรือว่าวัตถุดิบสีม่วง สุ่มเกิดตามห้องต่างๆด้วย ซึ่งทั้ง monster และวัตถุดิบสีม่วงเนี้ย มันจะ drop ของบางอย่างที่สามารถหาได้จากพวกสีม่วงนี้เท่านั้นครับ จริงๆแล้วทั้ง monster และวัตถุดิบม่วงเนี่ย นอกดันต้นไม้อะมันก็มีนะฮะ แต่ว่าจะไม่ได้เยอะมาก ยิ่งถ้าเป็น monster ม่วงเนี่ย ถ้าเราอยากจะฟาร์มมัน ฟาร์มในดันต้นไม้จะดีกว่า แต่ถ้าเกิดเป็นพวกวัตถุดิบจะเป็นต้นไม้หรือเป็นแร่เนาะที่เป็นสีม่วงนะฮะ ฟาร์มข้างนอกดันมันก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่ มันมีหลายจุดเลย เดี๋ยวค่อยๆเล่าต่อนะ อ่ะ แต่ว่าทีนี้ทีเด็ดที่มัน drop จากพวกตัวม่วงทั้งหลายเนี่ย มันจะมีอยู่2อย่างด้วยกัน ก็คือ Dark Fire แล้วก็ Mysterious Slate ครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยเกี่ยวกับไอเทมทั้ง2อย่างนี้กัน แต่ว่าก่อนจะไปต่อในเรื่องของ Dark Fire แล้วก็ Mysterious Slate มีเรื่องต้องแจ้งเพื่อนๆให้ชัดเจนก่อนครับ ก็คือเพื่อนๆต้องจบเนื้อเรื่องหลักก่อน ย้ำนะ ต้องจบเนื้อเรื่องหลักก่อน แล้วไปคุยกับพี่เอ็ดเวิร์ดให้เสร็จ เกมอ่ะมันถึงจะปลดล็อกให้ไอ้พวกตัวม่วงทั้งหลายอ่ะมัน drop ไอ้2ไอเทมนี้นะครับ ถ้ายังไม่จบเนื้อเรื่องหลัก และยังไม่ไปคุยกับพี่เอ็ดเวิร์ดให้เสร็จ ตีมอนม่วง ตีวัตถุดิบม่วงให้ตายยังไงอ่ะมันก็ไม่ drop ไอเทม2อย่างนี้ที่เรากำลังจะคุยกัน ชัดเจนนะ ดังนั้นนี่เลยเป็นสาเหตุที่ผมบอกว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบมาเล่นดันเจี้ยนต้นไม้ก็ได้ครับ ไปเคลียร์เนื้อเรื่องหลักก่อนก็ได้ จะได้คุ้มกับการไปเจอพวกมอนม่วงในดันต้นไม้เนาะ อ่ะ ทีนี้มาคุยกันว่าไอ้เจ้าไอเทม2อย่างเนี้ยมันทำอะไรได้บ้าง มาเริ่มกันที่ตัว Dark Fire ก่อน ไอเทมชิ้นนี้นะครับ เอาไว้ใช้เปิดประตูม่วงครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่เล่นมา ระหว่างทางอ่ะเราจะได้เจอกับประตูม่วงเนี้ยมาแล้วแน่ๆ แล้วก็สงสัยว่ามันจะเปิดได้ยังไง อันนี้แหละครับวิธีเปิด คือเราต้องเอาไอเทมชิ้นนี้ไปใช้กับประตูที่เราเจอระหว่างทางครับ แล้วพอเราเปิดเข้าไป ส่วนใหญ่อะสิ่งที่เราจะได้เจอนะครับ เราก็จะเจอกับพวกวัตถุดิบสีม่วง ที่มันอันเดียวกันกับที่เราสามารถเจอในดันต้นไม้ได้นั่นเอง อันนี้ก็เลยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมบอกว่าวัตถุดิบม่วงอ่ะเราสามารถเจอนอกดันต้นไม้ได้ด้วย ดังนั้นถ้าอยากจะฟาร์มวัตถุดิบม่วง บางทีก็ไม่ได้จำเป็นต้องเข้าดันต้นไม้อย่างเดียวเนาะ เราใช้คู่กับเทคนิคประตูม่วงที่เราคุยกันไปในคลิปแมปม่วงเนี้ยก็ได้ สลับไปสลับมาระหว่าง2โลก เพื่อให้ตัววัตถุดิบมันรีเซ็ตเกิดขึ้นมาใหม่ ทำได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ คราวนี้มาพูดถึงอย่างที่2ครับ ก็คือตัว Mysterious Slate ตัวนี้มันเอาไว้ใช้สุ่มกาชากับพี่เอ็ดเวิร์ดครับ ซึ่งก็จะมีโอกาสได้สูตรการผลิตเยอะแยะเลยครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ที่มีลักษณะม่วงๆ ดูแบบเป็นเหมือนธีมปีศาจหน่อยเนาะ แต่ว่าทีเด็ดเนี่ยน่าจะมี2อย่างครับที่ผมเจอนะ ไม่รู้มีอย่างอื่นอีกไหม อย่างแรกก็คือมอเตอร์ไซค์แว้นสุดเท่สีม่วงครับ แล้วก็อย่างที่2ก็คือพวกชุดเลเวล5ที่มันเท่จริงๆ เหมือนมันจะมีหลายชุดด้วยครับ แต่ว่าตรงนี้ผมเองก็ยังได้ชุดไม่ครบนะ ได้มาแค่ตัวมอเตอร์ไซค์เท่านั้น จบไปเรียบร้อยครับกับห้องทั่วไป เดี๋ยวพาทัวร์กันต่อ คราวนี้มาดูห้องหายากกันมั่ง มันจะมีทั้งหมด4แบบด้วยกัน แต่ห้องเหล่านี้มันจะสุ่มมาเกิดไม่บ่อยนัก ไม่ดิ เอาใหม่ ขึ้นอยู่กับดวงของพวกท่านแล้วล่ะฮะ บางคนอาจจะสุ่มรอบเดียวแล้วเจอ บางคนอาจจะสุ่มหลายรอบหน่อยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องแรกกัน ห้องแรกตรงตามรูปเข้าใจง่ายมากเลยครับ เข้าไปก็คือจะเจอคลังกล่องสมบัติล้วนๆ ห้องนี้ก็คือแค่ไล่เปิดกล่องแล้วก็ไปต่อได้เลย แต่อันเนี้ยผมไม่แน่ใจนะฮะว่ามันมีไอเทมหรือว่าสูตรการผลิตอะไรที่มันจะได้รับจากที่นี่ที่เดียวเลยไหม เพราะว่าที่ผมเปิดเจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกลือนะ มีสูตรการผลิตมาบ้าง แต่ไม่เคยเช็คว่าหาที่อื่นได้หรือเปล่า แล้วก็อาจจะมีของบอสโผล่มาบ้าง ประมาณนี้ครับ ห้องต่อมานะครับ อันเนี้ยไอคอนมันจะดูเหมือนเป็นรูปปั้นอัศวิน ห้องนี้หน้าที่ของมันคือมีไว้ dry age อาวุธครับ หรือว่าพูดง่ายๆก็คือเอาอาวุธไปหมักไปบ่มไว้ใต้ดินนั่นแหละ feeling มันจะประมาณว่าตอนนี้เราลงดันเจี้ยนต้นไม้ เรากำลังย้อนอดีตอยู่ แล้วเราก็เอาอาวุธของเราไปฝังไว้ในใต้ดินในอดีต แล้วก็พอเราเคลียร์ดันต้นไม้เสร็จ เราจะย้อนกลับมาในฐานของเราเป็นยุคปัจจุบันใช่ไหมครับ เราค่อยไปขุดเอาอาวุธที่เราฝังไว้กลับมาใช้ อาวุธมันก็ดีขึ้น ยิ่งฝังในชั้นที่มันลึกๆ ยิ่งผ่านไปนานๆ ของยิ่งดีประมาณนั้นครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือเป็น mechanic ในการเพิ่ม option ช่องที่ 3 ให้กับอาวุธของเรานั่นเอง วิธีการก็คือพอเราเข้ามาในห้องปุ๊บ จะพบกับรูปปั้น ให้เราคุยกับมันแล้วก็มันจะให้เราเลือกอาวุธครับ เป็นอาวุธที่เราต้องการจะเพิ่ม option ช่องที่ 3 เข้าไป ทีนี้ไอ option ที่เราจะได้เนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ขั้นด้วยกัน โดยขั้นจะขึ้นตามแต้มจากวัตถุดิบที่เราใส่เข้าไป เพื่อให้ไอหลอดแต้มด้านล่างตรงนี้นะครับมันเพิ่มขึ้นครับ มันก็จะมีตั้งแต่ขั้นแรกก็คือ0แต้มไม่ต้องใส่อะไรลงไปเลย แล้วก็ขยับมาเป็น 500 แล้วก็เป็น 1,000 แต้มตามลำดับเนาะ ซึ่งวัตถุดิบแต่ละอย่างก็จะมีแต้มของมันอยู่ครับ แต่ว่าผมแนะนำนะ ให้ใส่พวกที่เราสามารถหาซื้อจากพี่มาโคได้ก็ดีครับ คือเราไม่จำเป็นต้องเอาของบอสของหายากๆไปใส่ก็ได้ คือแต้มมันอาจจะสูงก็จริง แต่มันหาซื้อมาเติมไม่ได้เนาะ อย่างของผมเนี่ยในตัวอย่างคือผมจะเอาดอกไม้สีแดงที่ซื้อจากพี่มาโคใส่เข้าไปเลย ง่ายดี ทีนี้เราจะใส่กี่แต้มดี ให้ทุกคนเนี่ยลองกดปุ่มตรงนี้ก่อนครับ ของผมมันเป็นจอย Xbox มันจะเป็นตัว LT นะ พอเรากดไปปุ๊บ มันจะขึ้น list skill ให้เห็นครับว่าอาวุธชิ้นเนี้ย ถ้าเราใส่แต้มไปเท่านี้ มันจะมีโอกาสได้ option อะไรบ้าง ตัวเลขของ option นี้นะครับ ถ้าชั้นมันยิ่งลึก มันจะยิ่งบวกเยอะนะ ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่อันนี้เป็นชั้นสุดท้ายครับ คือชั้นที่ 900 ถึง 1,000 ปีก่อนหน้า ค่าพลังที่บวกเนี่ยมันก็จะเยอะที่สุดแล้วครับ หลังจากที่ดู list skill list option ต่างๆ แล้ว ถ้าเลือกได้แล้วนะครับ ว่าอยากได้ option อะไร ก็ให้ใส่วัตถุดิบไปให้แต้มมันถึงตามที่เราต้องการเนาะ แล้วก็กดหมักบ่มมันได้เลย อ่ะ แต่ว่าตรงนี้มีข้อควรระวังนะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเอาอะไรฝังลงไปแล้วอะเราจะโดนถอดอาวุธชิ้นนั้นออกนะครับ เราจะไปรับอาวุธคืนได้อีกทีก็คือตอนที่เคลียร์ดันต้นไม้นี้เสร็จนะ ดังนั้นถ้าเราฝังอะไรไป เราควรจะหาอันสำรองไว้หน่อย ถ้ามันจำเป็นต้องใช้ในห้องถัดๆไปนะครับ แต่ปกติที่ทำก็คือผมจะเคลียร์ห้องอื่นที่อยากเคลียร์ให้เสร็จก่อน เหลือไว้แค่ไอห้องบ่มอาวุธอันเนี้ยกับห้องบอส พอมันเหลือแค่2ห้อง ผมก็แค่เอาอาวุธที่ผมอยากจะฝังเอามาฝังให้เสร็จก่อน เสร็จปุ๊บก็ไปตีบอสให้จบ แล้วก็ออกไปรับอาวุธคืนแค่นั้นเลยนะครับ เป็นอันจบงานนะ อ้อ อีกอย่างหนึ่งข้อควรระวังที่2นะครับ ก็คือถ้าเรายังไม่เคลียร์บอส แล้วเราอาจจะออกไปนอกดันเจียนก่อน เราจะเห็นไอ้แสงวิงวิงอยู่ตรงรูปปั้นใช่ไหม คือเราจะไปกดรับอาวุธคืนถ้าเราทำแบบนั้นเกมจะขึ้นเตือนเลยครับว่าคุณยังไม่ได้เคลียร์บอสนะ ถ้าคุณเลือกเอาอาวุธออกตอนนี้ มันจะถือว่าการบ่มการฝังเนี่ยเป็นโมฆะนะ อันเนี้ยผมไม่เคยลองนะครับว่าถ้าดึงออกช็อตนี้เลยจะเป็นยังไง อันนี้ผมไม่กล้าเหมือนกันนะ ดังนั้นนะครับ ถ้าจะให้ชัวร์ก็คืออย่าลืมไปเคลียร์บอสให้เสร็จก่อน แล้วค่อยมารับอาวุธกลับมานะครับ ต่อมานะครับ ห้องนี้จะมีไอคอนหน้าตาเหมือนกับไอคอนของ Stanling หรือว่าคือไอคอนตัวแทนน้องๆ buddy ในทีมเรานั่นเอง พอเราเข้ามาในห้องนี้จะเจอกับกล่องสีฟ้าที่หน้าตาคุ้นเคยครับ เป็นกล่องที่จะเปิดเราได้น้องๆเนาะก่อนหน้านี้เป็นแบบนั้น แต่ว่ารอบนี้นะครับ จะเป็นการ drop ไอเทมเสริมพลังให้กับน้องๆ โดยไอเทมเนี้ยจะเป็นการเสริมพลังแบบล็อกตัวละครเลยครับ คือเป็นตัวไหนใช้ได้กับตัวนั้นอย่างเดียว ใช้กับตัวอื่นไม่ได้นะ แล้วก็มันจะเป็นการสุ่มนะครับ เราเลือกตัวไม่ได้เนอะ พอเราได้มาปุ๊บ ให้เรามาคุยกับ รูปปั้นเทพธิดาที่บ้านเราครับ เลือกข้อแรก แล้วก็จะขึ้น list ตัวที่เรามีไอเทมเสริมพลังอยู่ครับ เราก็เลือกตัวที่เราจะปลุกพลังพร้อมกับใช้ดอกไม้สีฟ้าในการดำเนินการต่อ ผลลัพธ์ก็คือ stat ของน้องๆจะสูงขึ้น ก็คือเก่งขึ้นนั่นเองครับ ห้องสุดท้ายของกลุ่มห้องหายากนะครับ เป็นรัง monster เรียกได้ว่าเป็นทีเด็ดสำหรับการฟาร์มเลเวลสาย combat แล้วก็ฟาร์มตัว Dark Fire แล้วก็ Mysterious Slate ด้วย เพราะว่าห้องนี้มันจะเป็นมอนม่วงล้วนๆเลยครับ ของดีเลย จะมีประมาณสัก 20 กว่าตัวเนาะ เข้ามาไม่มีอะไรมากครับ เราแค่ตีให้หมด แล้วก็ drop ของกลับบ้านจบปิ๊งแค่นั้นเลย อันนี้มันเลยเป็นห้องที่ผมบอกว่าถ้าเราอยากฟาร์มมอนม่วง เรามาฟาร์มในดันเจียนต้นไม้ดีกว่าไปฟาร์มข้างนอก เพราะว่าเข้ามาเราเจอทีหนึ่ง20 กว่าตัวเลย ไหนๆก็ไหนๆอุตส่าห์เจอห้องดีแถมวิธีฟาร์มห้องนี้ให้นิดนึงครับ เนื่องจากว่าห้องนี้เป็นห้องทีเด็ดแล้วก็มีหลายสิ่งที่ทุกคนต้องการเนาะ วิธีการฟาร์มห้องนี้ได้แบบไม่จำกัดก็คือให้เราตีมอนในห้องจนเกือบหมด ย้ำนะครับว่าเกือบหมดนะ ห้ามตีหมดเด็ดขาดถ้าจะฟาร์ม เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆตีมันหมด เกมจะถือว่าเพื่อนๆเคลียร์ห้องนี้เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ดังนั้นวิธีการก็คือให้ตีแล้วเหลือไว้สัก 1-2 ตัวครับ เกมมันจะถือว่าเรายังไม่ได้เคลียร์ห้องนี้ จากนั้นให้เปิดตัวเมนูขึ้นมา เลื่อนไปหาเมนูอันนี้ครับ เป็นการยอมแพ้แล้วออกจากดันเจียนนั่นเอง ซึ่งอันเนี้ยทุกคนไม่ต้องกังวลนะ การยอมแพ้ออกมาจากดันเจียนไม่มีผลเสียใดๆเลยครับ คือของที่ได้เลเวลที่ได้ ความคืบหน้าในการสำรวจห้องที่เราเคลียร์มาแล้ว ทุกอย่างยังอยู่กับเราแบบครบถ้วน ดังนั้นกดออกมาได้เลยครับ ไม่ต้องลังเล จากนั้นให้กลับเข้าไปในดันเจียนต้นไม้อีกรอบครับ จะเห็นว่าห้องรัง monster ยังสามารถเข้าได้อยู่ ใช่แล้วฮะ พอเข้าไปเราก็จะเจอมอนที่มัน respawn เกิดใหม่ขึ้นมาเป็นกลุ่มเดิมแบบเป๊ะๆ ดังนั้นอยากจะฟาร์มอะไรก็เอาให้หนำใจได้เลยครับ ทัวร์ดันเจียนห้องสุดท้ายจะเป็นใครไปไม่ได้ครับ ห้องของบอสนั่นเอง ห้องบอสในดันต้นไม้มันสำคัญยังไง คือมันจะมีบอสหลายตัวเลยครับที่เกิดเฉพาะในดันต้นไม้เท่านั้น แล้วก็ของที่ drop จากบอสเหล่านี้ก็จะใช้ทำไอเทมที่มันเลเวลสูงๆซะด้วย แต่ว่าเวลาที่เราสุ่มปลูกต้นไม้มันก็มีโอกาสที่จะเจอทั้งบอสที่พบได้ในข้างนอกแบบทั่วไปที่เราเคยเจอเนาะ แล้วก็บอสเฉพาะของดันต้นไม้เท่านั้น อันนี้ก็วัดดวงทุกคนอีกเช่นเคยครับ ดังนั้นถ้าสุ่มแล้วเจอบอสหน้าตาแปลกๆที่เราไม่เคยเจอข้างนอก ก็อย่าปล่อยให้หลุดมือนะฮะ จบครบถ้วนนะครับสำหรับรูปแบบห้องทั้งหมดที่เราจะเจอได้ในดันเจียนต้นไม้เนาะ แต่ว่าก่อนจะจบคลิป เดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมอื่นๆที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆทราบอีกสักนิดหนึ่งครับ เผื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะ ขอย้อนกลับมาย้ำเรื่องการยอมแพ้กลางคันนิดหนึ่งครับ อย่างที่บอกไปตอนฟาร์มรัง monster เนาะ ขอย้ำให้ชัดอีกทีว่าการยอมแพ้กลางทางไม่มีผลกระทบใดๆเลยนะ เผื่อเพื่อนๆอยากจะออกมาผลิตของออกมาเตรียมตัว หรืออยากจะงีบพักสายตาซะหน่อยไม่เล่นละ สามารถออกมาได้เลยโดยที่ไม่ต้องลังเลนะครับ รวมถึงทุกครั้งที่เราเข้าดันต้นไม้เนี่ย ถ้าเราสังเกตที่มุมบนขวาหน้าจอครับ มันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่ เริ่มจาก 60 นาที แล้วก็ลดลงไปเรื่อยๆ อันเนี้ยผมไม่มีฟุตตอนหมดเวลาให้ดูนะ แต่ว่า ต่อให้เวลาหมดก็ไม่มีผลเสียอะไรต่อเราเช่นกันครับ ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะฮะ ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าปัจจุบันเขาจะใส่นาฬิกานี้ไว้ทำไม แต่ว่าตรงนี้แค่อยาก confirm ว่าสำรวจให้เพลินจนหมดเวลาก็ได้ ไม่มีผลเสียอะไรเลย หรือถ้าใครมีข้อมูลไอ้เจ้านาฬิกานับถอยหลังตรงนี้นะครับ สามารถแชร์กันได้เต็มที่เลยนะครับ เรื่องที่2นะครับก็คือในระหว่างที่เพื่อนๆอยู่ที่หน้าจอเลือกห้องที่จะเข้าอ่ะ เราสามารถที่จะเปลี่ยนทีมได้ด้วยนะ ของผมมันเป็นจอย Xbox จะกดปุ่ม X นะครับเผื่อใครอยากจะเปลี่ยนน้องๆก่อนจะไปลุยห้องถัดไป ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เนาะสามารถเปลี่ยนได้ตามใจชอบเลยครับ ต่อมานะครับ ระหว่างที่เพื่อนๆกำลังสำรวจเนี่ยอาจจะได้พบเจอกับรูปปั้นเทพธิดาตามห้องต่างๆฮะ น้องอาจจะสุ่มเกิดมานะ ไม่มีให้สังเกตในตอนเลือกห้องเนาะ แต่ว่าพอเราเข้าไปคุย เขาจะเริ่มเล่าปัญหาใน dialogue แรกครับ แล้วก็บอกสิ่งที่เขาอยากจะได้ใน dialogue ที่ 2 โดยหน้านี้มันจะมี keyword ให้เป็นตัวสีแดงๆอยู่ หลักๆแล้วอะเราสามารถจำ keyword จากตัวสีแดงนี้ แล้วก็ไปตอบคำถามด้วย choice ที่มี keyword ตรงกันได้เลย เพียงแต่ว่าแบบนานๆสักทีครับ มันจะมี keyword โผล่ซ้ำกันมาตรง choice อันเนี้ยก็ต้องมาอ่านนิดนึงว่าไอสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันคือเรื่องอะไร เขากำลังอยู่ในสถานการณ์แบบไหน ต้องการอะไร ก็จะได้ตอบถูกเนาะ แล้วเมื่อเราตอบถูกนะครับ เราจะได้รางวัล 2 อย่างก็คือ 1 item สุ่มมาให้ อันนี้คือสุ่มจริงๆครับ ได้อะไรไม่รู้มั่วตัวไปหมดเลย แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือ buff เพิ่มพลังต่างๆครับ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันอยู่กี่นาทีเนาะ แต่มันจะเพิ่มทั้งพลังโจมตีเพิ่ม SP เพิ่มหลายอย่างเลยครับ แต่ว่าอยู่ไม่นานมาก แล้วก็ buff เนี้ยจะอยู่กับเราแค่ห้องที่เราเจอรูปปั้นเท่านั้นนะครับ ถ้าไปห้องต่อไป buff มันก็จะไม่ได้ตามเราไปด้วยนะ สุดท้ายนะครับคือเรื่องการ replant ก็คือเมื่อเพื่อนๆรู้แล้วว่าไอ้ดันต้นไม้เนี่ยมันมีอะไรให้เล่นบ้าง ก็เราก็เล็งก่อนใช่ไหมครับว่าเวลาเราไปลงดันต้นไม้เราอยากได้อะไร ทีนี้พอเราปลูกต้นไม้ไปนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ได้เจอสิ่งที่เราต้องการเนาะ เพื่อนๆก็มี option ในการ replant อยู่นะ ก็คือมันจะเป็นการทิ้งอันเก่าไปเลย แล้วก็ปลูกอันใหม่ขึ้นมาทดแทนนั่นเอง แต่ว่าก็จะต้องใช้ตัว sapling ในการปลูกใหม่อยู่ดีนะครับ อย่าลืมนะว่าวิธีการหา sapling ง่ายที่สุดก็คือไปล่าเจ้า mimic ใน map ม่วงนะครับ จริงๆมันหาซื้อตามจุดต่างๆใน map ม่วงได้อีก แต่ผมมองว่าอันเนี้ยง่ายสุดละ ไปตี mimic เถอะ น่าจะหมดเกลี้ยงแล้วครับสำหรับข้อมูลเรื่องดันเจี้ยนต้นไม้ฉบับ Introvert ถ้าหากตกหล่นอะไรไปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อ๋อแล้วก็ต้องขออภัยทุกคนเรื่องข้อมูลฉบับ multiplayer ด้วยนะฮะคือข้อมูลผมไม่แม่นจริงๆแต่ถ้าใครมีอะไรสงสัยสามารถถามกันในคอมเมนต์ได้เลยนะเดี๋ยวผมลองช่วยหาข้อมูลมาตอบให้ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีข้อมูลอยากจะแชร์ก็สามารถแชร์ในคอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้แล้วไม่อยากพลาดคลิปต่อไปอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ดูกันมาจนจบ ขอฝาก Just a Nugget ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ เจอกันใหม่คลิปหน้า เล่นเกมให้สนุก สวัสดีครับ